เอ๊ะป้าแป๊บนึง เร็วๆมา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 เออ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 ป้าป้าป้า
แกจะไปไหนดี
อย่าเพิ่งถามเลยว่าจะไปไหนอ่ะ แกอะมัวแต่ส่องกระจกอยู่นั่นแหละ
ก็ฉันก็ไม่สวยนี่
แล้วใครจะสวยกว่าแกล่ะ เราอ่ะสวยที่สุดในโลกอยู่แล้ว
ทำไงดีวะ
งั้นเอาเงินมา
ไม่ไหวเลยเด็กพวกนี้นะ
โอ้ยลูกใครวะขี่รถยังไงเนี่ยเสียงดังกวนบ้านกวนเมือง เอ้ไอ้ห่านี่
ดูอะไรกันอะ
ดูสองคนนั้นน่ะ ไม่รู้หาอะไรนานแล้วอ่ะ
อ๋อ น่าจะมาขโมยของแน่เลย เมื่อเช้านี้ยังเห็นไถเงินเด็กน้อยอยู่เลย ดูดูดูนั่นดูนั่นน่ะ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะรื้อของใหญ่เลย
ขับรถให้มันดีๆหน่อยก็มีประโยชน์ ทำไมคนอื่นไม่ดูเราตอนทำดีเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราคิดว่าเราทำดีอยู่แล้ว คนจะเห็นหรือไม่เห็น มันก็เรื่องของเขา มันไม่ต่างกันเลย ยังไงเราก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วเราทำดีต่อไปเถอะ
เนาะ เนาะ ทำไมคนอื่นมองเราไม่ดีเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราคิดว่าเราทำดีอยู่แล้ว คนจะเห็นหรือไม่เห็น มันไม่ต่างกันเลย